คำสั่งต่อไปนะครับที่เราจะมารู้จักกันนะครับ ก็คือคำสั่ง ddedit นะครับ ถ้าชิ้นงานนะครับที่เราบอกขนาดไปเนี่ยครับ ถ้ามีสัญลักษณ์ diameter ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในการบอกขนาดของ linear นะครับที่เราบอกเนี่ยครับ มันจะไม่มีนะครับสัญลักษณ์ diameter ขึ้นมานะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะมีคำสั่งพิเศษนะครับ ในการทำให้เพิ่มสัญลักษณ์ diameter เข้าไปนะครับ โดยการพิมพ์นะครับ d d e d i t นะครับ หรือว่า ddedit นะครับ เสร็จแล้วให้เรา enter หนึ่งทีนะครับ cursor ของเรานะครับ จากเมื่อกี้นะครับ เป็นรูปบวกจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ให้เราคลิกซ้ายไปที่เส้นบอกขนาดนะครับ จะขึ้นมาหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราคลิกไปที่คำสั่ง option นะครับ ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ เลือกคำสั่ง symbol นะครับ เราจะเริ่มไปเลือกคำสั่งที่ diameter นะครับ โดยเราคลิกซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเราคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับคำสั่ง diameter จะขึ้นมาแล้วนะครับ โดยใช้คำสั่ง ddedit นะครับ อันนี้คือการใช้คำสั่ง ddedit นะครับ ก็คือใช้การแก้ไขนะครับ ใช้แก้ไข อีกคำสั่งหนึ่งครับ ที่เราจะใช้นะครับในลักษณะของการลบมุมแบบโค้งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ที่เขาขึ้นว่า C ห้าสิบ ก็คือ chamfer บริเวณนี้ ห้าสิบ นะครับ เราจะใช้คำสั่ง multileader นะครับ จะอยู่ในชุดคำสั่งของ dimension นะครับ ให้เราคลิกเลือกที่คำสั่ง dimension นะครับ multileader จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นใน สองพันหก ครับ มันจะขึ้นว่าเป็น leader นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะคลิกซ้ายไปที่ multileader นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมจะคลิกไปที่จุดตรงนี้นะครับ ผมจะกด เอฟ แปด นะครับ ออกเพื่อให้เส้นเอียงนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วก็พิมพ์ C แล้วก็สองนะครับ เสร็จแล้วคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ หรือ C ห้าสิบ นะครับ C ห้าสิบ นะครับ แล้วคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการบอกขนาดของการ chamfer นะครับ